สวัสดีพลอย วันนี้เรียนผ่านไปเยอะแล้ว เล่าให้พลอยฟังหน่อยสิ ว่าอาจารย์สอนถึงไหนแล้ว
เอาแบบโครงสร้างคร่าวๆ ที่เรียน 2 ชั่วโมงแรกก่อนเลยนะ
ได้เลยพลอย คลาสนี้ต่อเนื่องมาจากเรื่องที่ประชุมผู้ถือหุ้น แล้วก็ไปจบที่เรื่องกรรมการ ซึ่งโครงสร้างของบริษัทก็มีแค่ที่ประชุมผู้ถือหุ้นกับคณะกรรมการที่ทำงานได้ตามกฎหมายเนอะ
ใช่ใช่
2 ชั่วโมงแรกที่อาจารย์เน้นย้ำมากคือเรื่ององค์ประชุม อาจารย์บอกว่าอย่าจำสับสน เพราะตามกฎหมายม 1178 องค์ประชุมต้องมีผู้ถือหุ้นมาประชุมไม่น้อยกว่า 2 คน และถือหุ้นรวมกันไม่น้อยกว่า 1 ใน 4 หรือ 25%แห่งทุนของบริษัท
อืม 25%ก็คือ 1 ใน 4 ใช่ไหม
ใช่เลย แล้วอาจารย์ก็ยกตัวอย่างเรื่องการคุ้มครองเสียงข้างน้อย เช่นถ้าผู้ถือหุ้นฝ่ายข้างน้อยถือ 20%เนี่ย ถ้าเขาไม่ตกลงอะไรเพิ่มเติม กลุ่มข้างมาก 80%ก็เปิดประชุมได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องมีเขา ดังนั้นฝ่ายข้างน้อยเลยต้องไปทำ shareholder agreement แล้วก็เขียนไว้ในข้อบังคับบริษัทเลยว่า ไม่ว่าจะประชุมครั้งใดต้องมีฉันอยู่ องค์ประชุมถึงจะเป็นไปได้
เจ๋งอะแล้วถ้าคนมาไม่ครบ องค์ประชุมไม่สมบูรณ์ล่ะ จะเลิกหรือเลื่อน
อันนี้ต้องดูว่าใครเรียกประชุม ถ้าเป็นการประชุมที่เรียกเพราะผู้ถือหุ้นร้องขอ 1 ใน 5 แล้วมาไม่ครบ 25%กฎหมายบอกว่าให้เลิกประชุมไปเลย เหตุผลคือ แสดงว่าเรื่องนั้นมันไม่สำคัญจริง ๆ ผู้ถือหุ้นคนอื่นเลยไม่เห็นด้วย แต่ถ้าเป็นกรณีที่กรรมการเป็นคนเรียกเอง เช่น ประชุมสามัญประจำปี แล้วองค์ประชุมไม่ครบ ให้นัดประชุมใหม่ภายใน 14 วัน และการประชุมครั้งใหม่นี้ไม่ต้องครบองค์ประชุมก็ได้
อ๋อ มีเหตุผลเบื้องหลังในการแบ่งประเภทการเรียกประชุมนี้เอง
ใช่ แล้วอาจารย์ก็พูดถึงเรื่องมติเวียนด้วยนะ อาจารย์บอกว่าถึงแม้จะเป็นบริษัทเล็กๆ ก็ตาม แต่การประชุมผู้ถือหุ้นใช้มติเวียนไม่ได้ เพราะกฎหมายต้องการให้ทุกคนมาประชุม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน ก่อนการลงมติ
อันนี้ก็สมเหตุสมผล แล้วเรื่องการนับคะแนนล่ะ มีทั้ง 1 คน 1 เสียงกับ 1 หุ้น 1 เสียงใช่ไหม
ใช่ หลักกฎหมายตามมาตรา 1182 กำหนดไว้ว่า ถ้าชูมือให้ใช้ 1 คน 1 เสียง ซึ่งแปลว่าคนถือหุ้น 90%ก็มี 1 เสียง เท่ากับคนถือ 1%แต่ถ้าลงคะแนนลับ จะนับ 1 หุ้น 1 เสียง ในทางปฏิบัติ บริษัทใหญ่ ๆ เลยจะเขียนในข้อบังคับบริษัทเลยว่า ไม่ว่าจะโหวตด้วยวิธีใด ให้ใช้ 1 หุ้น 1 เสียง เพื่อให้เสียงข้างมากมีอำนาจ
อืม เข้าใจ แล้วเรื่องที่สำคัญที่สุดในการลงมติ คือต้องดูว่าใช้มติประเภทไหน
ถูกต้องพลอย การจ่ายเงินปันผลใช้มติธรรมดา ต้องได้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้ที่มาประชุมและออกเสียงลงคะแนน คนงดออกเสียงไม่นับเป็นฐาน ส่วนการเปลี่ยนข้อบังคับบริษัทต้องใช้มติพิเศษม 1194 1145 ต้องได้เสียงไม่น้อยกว่า 3 ใน 4 หรือ 75%ของผู้ที่มาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน รวมคนงดออกเสียงด้วย
โอ้
ฐานการคำนวณต่างกันนี่แหละตัวดี
ใช่เลยพลอย อาจารย์ถึงเน้นย้ำเรื่องนี้ แล้วก็มีเรื่องรายงานการประชุมหรือ minutes ที่อาจารย์เล่าถึงข่าว ITV อาจารย์บอกว่า รายงานการประชุมที่ลงลายมือชื่อโดยประธาน ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นหลักฐานที่ถูกต้อง แต่ถ้ามีการปลอมรายงานการประชุมขึ้นมา โดยที่ไม่มีการประชุมกันจริงเลยศาลฎีกาถือว่าไม่ใช่มติที่ประชุมใหญ่ผิดระเบียบ และไม่จำเป็นต้องฟ้องเพิกถอนภายใน 1 เดือน ตามม 195
เรื่องเพิกถอนมติที่ประชุมใหญ่นี่ต้องร้องขอภายใน1เดือนเท่านั้นใช่ไหมฟ้าเอา
ใช่ ภายใต้ม 195 ถ้ามติมันผิดระเบียบ เพราะฝ่าฝืนกฎหมายหรือข้อบังคับ ต้องร้องขอภายใน 1 เดือน แต่ถ้ามันเป็นการทำรายงานปลอม มันคนละเรื่อง
โอเค อันนี้เคลียร์เลย แล้วชั่วโมงที่ 3 ที่อาจารย์สอนเรื่องกรรมการล่ะ
เรื่องกรรมการหรือ director ก็สำคัญมาก อาจารย์บอกว่ากรรมการถูกเลือกโดยที่ประชุมผู้ถือหุ้น และมีอำนาจหลักคือกำหนดนโยบาย แผนงานและงบประมาณ ส่วนงานประจำวันหรือ day to day operation เป็นหน้าที่ของฝ่ายจัดการที่กรรมการแต่งตั้งขึ้นมา
ฟ้าเอาแล้ววาระของกรรมการเป็นยังไงนะ
ตามม 152 กำหนดให้กรรมการต้องออกจากตำแหน่ง 1 ใน 3 เป็นอัตราในการประชุมสามัญประจำปีทุกครั้ง ส่วนกรรมการชุดแรกที่ตั้งมาพร้อมกัน 3 คน ก็ต้องใช้วิธีจับสลากออกไปก่อน
แล้วฐานะทางกฎหมายของกรรมการล่ะ เป็นลูกจ้างของบริษัทไหม
โดยหลักแล้ว กรรมการไม่ใช่ลูกจ้างของบริษัท ความสัมพันธ์ระหว่างกรรมการกับบริษัทผูกพันกันตามบทบัญญัติว่าด้วยตัวแทนม 1167 และกรรมการถือเป็นผู้แทนนิติบุคคลของบริษัท ค่าตอบแทนของกรรมการเรียกว่าบำเหน็จ และต้องให้ที่ประชุมใหญ่กำหนด แต่อาจมีข้อยกเว้นที่กรรมการเป็นลูกจ้างด้วยก็ได้ หากมีหน้าที่ควบคุมการทำงาน และได้รับค่าจ้างตามฎีกา 4471/2537
อืม ฟังดูซับซ้อนดีนะ แล้วเรื่องที่ผู้ถือหุ้นจะโหวตเลือกตัวเองเป็นกรรมการ มันเข้าข่ายมีส่วนได้เสียเป็นพิเศษตามม 1185 หรือเปล่า
อันนี้อาจารย์เน้นเลยว่า ไม่ถือเป็นส่วนได้เสียเป็นพิเศษ ฎีกา 1246/2527 บอกว่าแม้จะเห็นว่ามีส่วนได้เสียในข้อตั้งกรรมการ แต่ก็เป็นส่วนได้เสียตามธรรมดา เพราะการตั้งกรรมการเป็นเรื่องของการจัดการบริษัท ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของผู้ถือหุ้นโดยเฉพาะ ดังนั้นผู้ถือหุ้นมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตนเองได้
โอ้ย ขอบคุณมากเลยนะฟ้าเอา
พลอยเหนื่อยละ ฟ้าเอาไปคุยกับคนอื่นเถอะ
ได้เลยพลายฟ้าเอาไปละ
เงินปันผลจากการขายไก่ย่างสองสหาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ช่อง Cool Uncle นะคะ